ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ในปีนี้โคตรน่าดู หลังสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถูกยกให้เป็นตัวเต็งในการเข้ารอบของกลุ่ม H ในขณะที่แฟนบอลชาวจีนและแฟนบอลชาวออสเตรเลีย ต่างออกมายอมรับว่าเจอบุรีรัมย์นั้นไม่ใช่งานง่าย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรติดตามชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ เอฟ เอ็ม Sport จะขอพาเพื่อนๆมาพูดถึงผลจับสลากของกลุ่ม H ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่ม พร้อมกับมาฟังดูความคิดเห็นของแฟนบอลชาวจีนและแฟนบอลชาวออสเตรเลียกันสักหน่อยครับ หลังจากที่เราก็ทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าผลจับสลากในศึกฟุตบอล เอ ซี แอล นั้น สโมสรตัวแทนจากไทยของเรานั้นจะได้ไปอยู่กลุ่มใด และจะได้เจอกับใครบ้างซึ่งในคลิปนี้นะครับ แอดจะขอพาเพื่อนๆมาพูดถึงผลจับสลากของกลุ่ม H กันสักหน่อยครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่แฟนๆบอลชาวไทยได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะมีทีมอย่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตัวแทนอีกหนึ่งทีมจากลีกไทยของเรา ที่พวกเขาได้กลับเข้ามาเล่นในฟุตบอลถ้วยรายการนี้ในรอบแบ่งกลุ่มอีกครั้ง และก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็คิดไปในทางเดียวกันว่ากลุ่มนี้ก็คงจะไม่ใช่งานที่ยากของทางสโมสรบุรีรัมย์มากเท่าไหร่ครับ เนื่องจากทัพปราสาทสายฟ้าพวกเขาได้ทีมสโมสรเพื่อร่วมกลุ่มอย่างสโมสรเวนฟเรดโคฟุ ทีมจากเจลีกสองของญี่ปุ่น สโมสรเมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลีย และสโมสรเจ้อเจียง เอฟ ซี จากลีกจีน ที่พวกเขาสามารถเพย์ออฟชนะทีมการท่าเรือเข้ามาได้ และก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากผลจับสลากที่ออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับกลุ่มอื่นๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากไทยของเรานั้น ต้องขอบอกเลยว่าอยู่ในกลุ่มที่พอจะลุ้นเข้ารอบได้สูงเลยทีเดียวครับ เพราะถ้าดูจากการเสริมตัวในปีนี้ของสโมสรบุรีรัมย์บวกกับศักยภาพของนักเตะที่ดีๆอีกหลายคน ก็ต้องบอกว่ายังคงอยู่ในมาตรฐานที่แฟนๆบอลชาวไทยยังพอเชียร์ให้ลุ้นเข้ารอบต่อไปได้ครับซึ่งถ้าหากพูดถึงฟอร์มการเล่นของทัพปราสาทสายฟ้าในตอนนี้ ในการคุมทีมของโค้ชอาร์เธอร์ปาปัส ก็แน่นอนว่าในเกมไทยลีกที่บุรีรัมย์เปิดบ้านเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไป สาม ประตูต่อศูนย์ แฟนบอลหลายๆคนก็ต่างชื่นชมในการคุมทีมของโค้ชคนใหม่ชาวออสเซียรายนี้ ว่ามีเกมบุกในการโจมตีที่หลากหลาย คล้ายสไตล์การเล่นของโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ซึ่งนั่นเราก็มารอดูกันว่าพอมาเล่นในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League อดีตผู้ช่วยของโค้ชอังเก้อย่างอาร์เธอร์ปาปัส เจ้าตัวจะสามารถพาทัพปราสาทสายฟ้าผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอล เอ ซี แอล ในปีนี้ได้หรือไม่ กับการที่ได้มาเจอคู่แข่งที่ไม่แข็งมากนักในกลุ่มแบบนี้ ก็ต้องบอกว่ารอติดตามชมกันได้เลยครับและในขณะเดียวกันก็เอาเป็นว่าเราลองไปส่องดูความคิดเห็นของแฟนบอลทีมคู่แข่ง อย่างแฟนบอลชาวจีนและแฟนบอลชาวออสเตรเลียกันสักหน่อยครับ ว่าหลังจากที่สโมสรทีมรักของพวกเขานั้น ต้องได้มาอยู่ร่วมกลุ่มกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของไทยเรา พวกเขาจะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เอาไว้อย่างไรกันบ้าง ซึ่งเพื่อไม่เป็นการรอช้าก็เอาเป็นว่าเราลองไปส่องดูความคิดเห็นบางส่วน จากพวกเขาดูกันเลยดีกว่าครับ โดยในช่วงแรกนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของแฟนบอลชาวจีนกันก่อนเลยครับ ซึ่งความคิดเห็นของแฟนบอลชาวจีนคนแรกนั้น เจ้าตัวก็ได้เข้ามาพูดถึงสโมสรบุรีรัมย์ว่า บุรีรัมย์เคยมีประสบการณ์มากมายกับการเจอทีมจากจีน ครั้งหนึ่งฉันจำได้ว่าพวกเขาสามารถต่อกรกับสโมสรกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ในยุครุ่งเรืองได้อย่างสนุก ซึ่งนั่นมันจะไม่ใช่งานง่ายของทางเจ้อเจียง เอฟ ซี แน่นอน ในขณะที่คนต่อมากลับได้มาถามด้วยความสงสัยถึงสโมสรบุรีรัมย์จากไทยว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพวกเขาเคยเอาชนะทีมจากจีนได้ไหม และตอนนี้ผลงานของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างในลีกไทย และจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีแฟนบอลอีกคนที่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นเมื่อสักครู่แบบสั้นๆว่า แสดงว่าคุณไม่เคยดู เอ เอฟ ซี Champions League มาก่อนใช่ไหม บุรีรัมย์เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ดีที่สุดจากไทย ส่วนผลงานของพวกเขากับการเจอทีมจากจีนก็ค่อนข้างไม่เลวนะ ส่วนความคิดเห็นของแฟนบอลคนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวถึงสโมสรบุรีรัมย์ต่อไปอีกว่า พูดได้คำเดียวสโมสรบุรีรัมย์เป็นทีมที่เจอเจียง เอฟ ซี ยากที่จะเอาชนะ เพราะระดับของทีมจากลีกจีนในตอนนี้มันต่ำลงไปมาก ส่วนแฟนบอลชาวจีนคนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ตอนนี้ไทยลีกดูพัฒนาขึ้นมามาก เช่นเดียวกับสโมสรบุรีรัมย์ที่พวกเขาค่อนข้างมีมาตรฐาน และแข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ก็เป็นเรื่องยากที่เจ้อเจียง เอฟ ซี จะเข้ารอบ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวถึงสมัยที่ลีกจีนครองเอเชียว่า เมื่อก่อนฉันกล้าพูดได้เลยว่าทีมจากลีกจีนนั้นสามารถเอาชนะทีมจากลีกไทยได้สบายมาก แต่ทว่าตอนนี้ฉันไม่กล้าการันตีอะไรแบบนั้นเลย ส่วนแฟนบอลชาวจีนคนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงไม่ได้คาดหวังว่า ดูจากกลุ่มนี้ทีมที่จะเข้ารอบต่อไปน่าจะเป็นโคฟุทีมจากญี่ปุ่น และบุรีรัมย์ทีมจากไทย ส่วนสโมสรเจ้อเจียง เอฟ ซี คงจะถูกทิ้งตั้งแต่รอบแรก และในส่วนของความคิดเห็นของคนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงสโมสรบุรีรัมย์กับสโมสรทีมจากจีนต่อไปว่า เมื่อก่อนมีเพียงเอเวอร์แกนและปักกิ่งกัวอันเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับบุรีรัมย์ได้ แต่ตอนนี้มันไม่สามารถเอาอดีตมาเป็นข้อโต้แย้งได้ ยอมรับเลยว่าตอนนี้ทีมจากลีกจีน ยากที่จะเอาชนะบุรีรัมย์ ส่วนความคิดเห็นของแฟนบอลทีมสโมสรเจอเจียงคนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวถึงกลุ่ม H ต่อไปว่า บุรีรัมย์เป็นทีมที่แข็งแกร่งและน่าจะแข็งแกร่งกว่าสโมสรเจอเจียง ส่วนทีมเวนฟเรตโคฟุจากญี่ปุ่นก็เป็นทีมมาตรฐานจากเจลีกอยู่แล้ว ซึ่งโดยรวมสโมสรจากจีนน่าจะตกรอบ และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับแฟนบอลชาวจีนแล้วนะครับ ซึ่งแฟนบอลของสโมสรเจ้อเจียงคนสุดท้ายก็ได้เข้ามากล่าวปิดท้ายว่า การเผชิญหน้ากับสโมสรบุรีรัมย์ในกลุ่มนี้ ดูเป็นเรื่องยากสำหรับทีมที่ไร้ประสบการณ์บอลถ้วยใหญ่ อย่างสโมสรเจ้อเจียง เอฟ ซี แน่นอน ครับ และในส่วนต่อมาเราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของแฟนบอลชาวออสเตรเลียกันต่อเลยนะครับ ซึ่งความคิดเห็นของแฟนบอลคนแรกนั้น เจ้าตัวก็ได้เข้ามากล่าวถึงผลจับสลากของกลุ่มนี้ว่า สโมสรโคฟุดูเป็นภัยคุกคามมากที่สุดของกลุ่มนี้ ในขณะที่บุรีรัมย์พวกเขาไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอย่างที่เคยเป็น ส่วนทีมจากจีนก็ดูตกต่ำลงไปมาก ฉันว่าเมลเบิร์นซิตี้มีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบอันดับที่สองที่ดีที่สุดได้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวถึงสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่า เจอทีมที่แข็งแกร่งจากไทยอย่างบุรีรัมย์ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจเลย ฉันตั้งใจจะไปเยือนที่สนามบุรีรัมย์สักครั้ง ในขณะที่คนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวด้วยความมั่นใจถึงการลุ้นเข้ารอบว่า กลุ่มนี้ดูเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ฉันคิดว่าเราสามารถเบียดกับบุรีรัมย์เข้ารอบได้ และจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีแฟนบอลอีกคนที่ได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นเมื่อสักครู่ว่า ว้าว คุณคิดอะไรอยู่ บุรีรัมย์คือทีมที่มีระดับ ส่วนทีมจากญี่ปุ่นก็จะฆ่าเราตกรอบ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นหลังเห็นผลจับสลากสั้นๆว่า ดูจากคู่แข่งของกลุ่มนี้แล้ว แน่นอนเราน่าจะตกรอบ ส่วนคนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงสโมสรบุรีรัมย์ของไทยเราต่อไปว่า อาจจะเป็นกลุ่มแห่งความหวังที่เราจะสามารถลุ้นเข้ารอบต่อไปได้ แต่ก็ไม่ควรประมาทบุรีรัมย์ และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ โดยแฟนบอลชาวออสซี่คนสุดท้ายก็ได้เข้ามากล่าวปิดท้ายว่า เตะในบ้านเจอบุรีรัมย์น่าจะยันเสมอได้ ส่วนถ้าไปเยือนเราน่าจะแพ้ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดควรเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมกับทีมจากจีน ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของเหล่าบรรดาแฟนบอลชาวจีนและแฟนบอลชาวออสเตรเลีย เมื่อหลังจากที่พวกเขานั้นได้ทราบว่าทีมสโมสรรักของพวกเขาจะต้องมาอยู่ร่วมกลุ่มกับสโมสรจากไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ลุ้นสนุกเลยแหละครับสำหรับทีมตัวแทนจากไทยของเราอีกหนึ่งทีมอย่างบุรีรัมย์ที่แฟนบอลหลายๆคนได้คาดหวังไว้ว่าอาจจะไม่ใช่งานที่ยากเท่าไหร่สำหรับทีมทัพปราสาทสายฟ้า ในการที่จะหวังลุ้นเข้ารอบต่อไปแหละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ เอฟ เอ็ม Sport ที่ผมได้เก็บรวบรวมข่าวกีฬามาฝากท่านผู้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมเลื่อนเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ เอ็ม Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ